สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ นั่นคือธุรกิจดาวเด่นที่มีโอกาสเติบโตสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนปี แต่เป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเมกะเทรนด์สำคัญ สี่ อย่าง ที่เราเรียกกันว่า โฟร์ Ds ครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าธุรกิจไหนจะรุ่ง ธุรกิจไหนจะรอด ต้องฟังให้จบครับ ก่อนจะไปดูรายชื่อธุรกิจดาวเด่น เรามาทำความเข้าใจกับ โฟร์ Ds ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดกันก่อนครับ D ตัวแรกก็คือ Digitalization หรือการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว ทุกอย่างต้องออนไลน์ ต้องมี เอ ไอ เข้ามาช่วย D ตัวที่ สอง Decarbonization หรือการลดคาร์บอน ธุรกิจไหนไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ไม่ปรับตัวสู่ Green Economy เตรียมตัวถูกโดดเดี่ยวจากตลาดโลกและแหล่งเงินทุนได้เลยครับ D ตัวที่ สาม Demographics Challenges ความท้าทายด้านประชากรศาสตร์ โดยเฉพาะสังคมสูงวัย และปัญหาการขาดแคลนแรงงาน D ตัวสุดท้าย Deglobalization หรือการลดโลกาภิวัตน์โลกไม่ได้เชื่อมโยงกันแบบเดิมอีกแล้ว การย้ายฐานการผลิต การสร้างห่วงโซ่อุปทานที่ยืดหยุ่นในระดับภูมิภาคจึงสำคัญมากครับ ธุรกิจดาวเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ทั้ง โฟร์ D นี้ได้พร้อมกัน เรามาดูกันเลยว่ามีกลุ่มไหนกันบ้างครับ กลุ่มแรกที่มาแรงแซงโค้งแน่นอนคือ กลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรมอัจฉริยะ เอ ไอ and Deep Tech ถ้าปีที่แล้วเราพูดถึงแค่ Generative เอ ไอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะพูดถึง เอ ไอ Agents and Automation Solutions ครับ เอ ไอ จะไม่ใช่แค่เครื่องมือช่วยเขียน แต่เป็นผู้ช่วยที่ทำงานเฉพาะทางแทนมนุษย์ได้จริง ธุรกิจที่ทำโซลูชัน เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดข้อผิดพลาด และลดการพึ่งพาแรงงานมนุษย์จะเติบโตสูงมากครับ นอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security หรือความปลอดภัยทางไซเบอร์ และ Data Trust ก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะยิ่งเราใช้ดิจิทัลมากเท่าไหร่ ความเสี่ยงด้านข้อมูลก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นครับ กลุ่มที่ สอง ที่เติบโตตาม D ตัวที่ สาม คือกลุ่มเศรษฐกิจสูงวัยและสุขภาพ Longevity and Wellness Economy เมื่อเราเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ ตลาด Age Tech and Senior Care จะกลายเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีกำลังซื้อสูงมาก ไม่ว่าจะเป็น Smart Home สำหรับผู้สูงอายุ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก หรือบริการดูแลสุขภาพถึงบ้าน หรือ Home Health Care และไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเท่านั้น คนรุ่นใหม่ก็หันมาใส่ใจ Wellness and Mental Health มากขึ้น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และอาหารเพื่อสุขภาพ จึงมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง
มาต่อกันที่กลุ่มที่ สาม และ สี่ ที่ตอบโจทย์ decarbonization และ deglobalization ครับ กลุ่มที่ สาม เศรษฐกิจสีเขียวและความยั่งยืน Green and Sustainability นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ renewable energy เช่น Solar Cell และ อี วี Ecosystem ทั้งหมด ตั้งแต่สถานีชาร์จ ไปจนถึงการผลิตแบตเตอรี่จะเป็นดาวเด่น ที่น่าสนใจคือธุรกิจ อี เอส จี Consulting และ Green Finance จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด เพราะธุรกิจจำนวนมากต้องการที่ปรึกษา เพื่อปรับโครงสร้างให้สอดคล้องกับเกณฑ์ อี เอส จี เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนสีเขียว กลุ่มที่ สี่ โลจิสติก และอสังหาริมทรัพย์เพื่ออุตสาหกรรม แม้โลกจะหลุดโลกาภิวัตน์แต่การค้าขายยังคงอยู่ เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบ การย้ายฐานการผลิตและการขยายตัวของอีคอมเมิร์ซทำให้ความต้องการ Industrial Real Estate และ Warehouse ที่ทันสมัยยังคงสูงลิ่ว และธุรกิจ Smart Logistics ที่ใช้ เอ ไอ และ ไอ โอ ที ในการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน ให้ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็เป็นสิ่งจำเป็นครับ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มบริการเฉพาะทางและอาหาร หรือ Niche Services and Adaptive Food ที่เน้นการตอบสนองความต้องการที่ซับซ้อนของผู้บริโภค ในด้านการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเปลี่ยนพฤติกรรมเป็น Target Tourism หรือการท่องเที่ยวแบบมีจุดประสงค์ ธุรกิจที่นำเสนอ unique experience หรือประสบการณ์ท้องถิ่นที่ไม่เหมือนใคร จะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้ดี ส่วนเรื่องอาหาร ธุรกิจ ready to eat และ health food franchise ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ และใส่ใจสุขภาพของคนเมือง และสุดท้ายแต่สำคัญมากที่สุดคือ Brand and Trust Building Services ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น ความน่าเชื่อถือและความโปร่งใส คือทุนใหม่ที่สำคัญที่สุด ธุรกิจที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์และการสื่อสารที่เน้นความจริงใจ จึงเป็นที่ต้องการสูงครับ สรุปแล้วธุรกิจดาวเด่นในปี สองห้าหกเก้า ไม่ใช่ธุรกิจที่พึ่งพาเพียงปัจจัยเดียว แต่เป็นธุรกิจที่สามารถบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับความยั่งยืน และตอบโจทย์ความท้าทายทางสังคมได้ครับ กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ คือการปรับตัวอย่างรวดเร็ว การลงทุนในนวัตกรรม และการสร้างความน่าเชื่อถือครับ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการหรือนักลงทุน อย่าลืมนำข้อมูล ซี ดี และ ห้า กลุ่มธุรกิจดาวเด่นนี้ ไปวางแผนสำหรับปี สองห้าหกเก้า นะครับ วันนี้ช่องงานความรักต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ